เปลือกไข่ป่นค่ะ เอามาใส่กระถางต้นเยลลี่เฉาก๊วย เพราะว่า หอยทากค่ะ แทะใบพรุนหมดเลยค่ะ ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน ต้นไม้เสียหายเลยค่ะ จะป้องกันหอยทากมาแทะใบไม้เราได้ค่ะ แล้วก็จะได้แคลเซียมจากเปลือกไข่ด้วยนะคะ ดูค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะเนี่ย แทะยอดใบอ่อนเสียหายหมดเลยค่ะ ต้นไม้ก็จะได้แคลเซียม แล้วก็ป้องกันหอยทากด้วยค่ะ ใบไม่งามเลยค่ะพักนี้ นี่ค่ะเปลือกไข่ป่น แคลเซียม ประโยชน์ดีๆของดอกต้นไม้ค่ะ